สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ ยังอยู่ชุดเก่าอยู่เลย หมู่มาหมดแล้ว ตอนนี้เจ๊อำมาลา เจ๊พอลล่าก็มาแล้ว เจซีก็สิออกมาเตรียมกับข้าวกับน้ำไปต้อนรับเพิ่นซะก่อนนะคะ หญิงเจี๊ยบก็มาแล้ว
ใส่แล้วอาม่ากับข้าวมายืนว่าแวะๆ อยู่นี่เด้
ก็กำลังมาเตรียมอยู่นี่ไง พวกเจ๊ๆ ก็มากันแล้วพี่น้อง เอื้อยกำลังจัด <laughs> เจซีเขาก็แล้วเวียกค่ะ
ฮ้อนเอาเนาะ
อ่อมหวายนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ย สิมา
อ่อมหวายแกมื้อเว็นนี่แหละค่ะ
สู่เจ๊อำมาลา เจ๊เจี๊ยบ เจ๊พอลล่า
เป็นอะไรละ
แซ่บ
ข่อยซื้อเห็ดอันนั้นมาใส่
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเจ๊เพิ่นก่อนนะคะ
เห็ดหยังวะ เห็ดญี่ปุ่น
เดี๋ยวให้หญิงเจี๊ยบยกมาก็ได้ค่ะ เธอเป็นเฒ่าเสิร์ฟนะคะ ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ มาเบิ่งกันพี่น้อง เจ๊คนสวยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อย่าพึ่งค่ะ <laughs> ฉันยังดูช่วงล่างอำมาลาอยู่ สวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ อะไรนะ เป็นเส้น เป็นเส้น
ลูกย้อนออกมาซะเด้อ
สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคนสุคนเจ้าค่ะ
ค่ะ สวยเลย
เป็นหยังก็จังบ่ได้มี บ่ได้มี
กินกันบ่ลงเลยนะคะ สองสาว
เข้ามาเด้อลูก แฝดนรก
และฉันล่ะ สองผีนี่อะไร ผีเน่ากะโหลงผู้ ค่ะ
ฉันไก่ กินข้าวกินน้ำ ก็มีน่ะใจยายมบาลไม่รับค่ะ
อ่ะ เชิญมา ไม่เมื่อยก็เชิญรับประทานอาหารค่ำกันก่อนนะคะ ก่อนขึ้นการแสดงนะคะ ฉันมีอ่อมหวายค่ะ
เชิญค่ะคุณหญิง
แม่อะไรมากิน
มีอ่อมหวายค่ะ
ใส่ไก่น้อย ใหญ่นะกับบ่ขานะว่ายังกันบาป
ไก่ฉันกับบ่ได้มี เออ
ค่ะ ตัวน้อยแค่ได้บาปหน่อยนะว่า
ฉันซื้อเอา เขาไม่ได้ซื้อดอก พี่นางซื้อมาให้
นะเธอ
สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ วันนี้เธอสวยจัดเต็ม
บ้านนอกกินไม่เป็น
ก็เข้ามากินในเฮือนอยู่ไง ไม่เหมือนเธอนะ กินแต่กลางเดิ่น <laughs> ฉันไม่มีวิวนั้นนะ
กลางเดิ่นกินทุ่งไร่ทุ่ง
เออ เย็นสบายเนาะ อ่ะ พี่น้อง
ก็สั่งมาบ่ได้มี บ่ได้มี
เอาจริงครับ
บ่ได้มีอาหาร อ่านใส่ฉัน
เฮ้ย เดี๋ยวกูสิพา กูก็ยังไม่ทันได้อาบนะ อันนี้ลงเฮือนมาเลยนะ
ฉันอาบไปเด้
อาบแล้วเหรอ
ใส่ชุดเก่าออก ฉันอาบแล้วนะ
อาบแล้ว ดมมึงดู ดมมึงดู
ดมมึงนะ ดมมึง
อาบแต่ยังใส่ชุดเก่า ฉันยังไม่ได้อาบเลย
หลักฐานฉันก็มีอ่ะ นี่
อ่ะ มากินข้าว กินข้าวลงมา
ฉันอาบแล้วฉันไม่ได้
อ๋อย กากเกลื่อนเต็มอยู่
ขอโทษนะคะ บ่แม่นอำมาลานะคะ สิมีเกลื่อนนะคะ
บะ นางมีแต่เอกอัครราชทูต
เป็นขี้เกลื่อน จะเป็นขี้กาก
<laughs> มันบ่คือกันบ่ อ่ะ เชิญ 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 เชิญนางจ้า
ไม่ต้องไปรอสารนะ
เชิญเลยจ้า
รอเจ้าของบ้านนะคะ แขกกินก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ้ย ผมกูยังคือยังอยู่สู <laughs> ยังอยู่ชุดเก่าอยู่ค่ะ แต่สองสาวนี่สวยล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ ทำไมฉันต้องได้ก้มเอาอยู่เนาะ ขอจ้ำก่อน
เขา เขาแต่งตัวมาแล้วมันยังบ่แต่ง
นั่นเป็นคนบ่ได้แต่งตัวยากนั่นก็
นางตั้งแต่งแล้วอะไรนะ
แต่งแล้วฉันใส่ส่วนแล้วก็แล้วเลยแหละ ฉันแต่งหน้า
ขณะนางแต่งแล้ว นางบ่แต่งสิซ้ำใดคะ
ไปแซ่บเพชรนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
นางคัสมาธิอ่อมหวายพี่น้องเอ๋ยอ่อมหวายใส่ไก่จ้า ใส่หม้อพร้อมนะคะ นอนนั่งสาวดีอาร์ตอีก มีไส้ด้วยโอ๊ย
จวดไผ่
จวดโทรศัพท์ เออ ติ่งแห้งกับไรเด้อสู
รูปว่ารูปว่า
นี่ได้ยืมเงินกู้เงินออกมาได้คือโทรศัพท์มาแล้ว
โฟกัสอะไร
หาจะกู้ยังไม่ทำลานใจดีไปแล้วนะฮะซี
ชื่อแจก
อะไรนะ ชื่อแจกแบบ ท้า ท้า ท้ารอ รอ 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 ฉันจะรอ
ชื่อแจก
รอ
แล้วก็เป็นเจ้าภาพข้าวต้มพ่อ
เอา กูตายแบบ ว่าอยู่อายุยืน
อันว่ามันนี่แล้ว ไปนั่งร้านก็ข่าวก็มีแล้ว
ฉันเบื่อเธอจริงๆนะ โทรศัพท์นะ ฉันเมื่อยก้มแล้วนะ ห่วย ไฟฉันก็เปิดหมดแล้ว ยังจะมาวืบวาบวืบวาบอีก สำนักเจี๊ยบและจมหายใจโทรศัพท์
มันโฟกัสแล้ว
นั่นมันสาว
เปลี่ยนมุม ทำไมโฟกัส
เปลี่ยนมุม
เธอก็อย่ากระพริบตาตามฉันเถอะ
เอามือแตะให้มันโฟกัส
กินข้าวอิ่มหลายหน่อยเสียงประมาณนะคะ
แม่นอยู่
ขมเหมือน
ขมหลาย
แซ่บ แกงหวายแซ่บๆพี่น้อง
หวายใหญ่ หวายบ่ขม
ฝีมือ
คือหวายน้อย เขาไปกูแต่
คุณพี่นีค่ะ พี่สาวเจ๊สีค่ะ มีแต่สระอี
พี่นีแกงให้ผีกิน
ตามมาด้วยสระอีอ่ะ
สระอีสามคน
ใช่ไหม สี
ขันติ สุขี วันนี วิรัต ณัฐพล นนท์ชัย พรวิไลค่ะ
วิรัต ณัฐพล
ฉันก็สระอี
ปีชา
กองสี
กองสีเนาะ เออ ปีชากับกองสีเลยกับปีชา
มาลี บุญมี กองสี ปีชา
เออ
ผู้ใหญ่สองคนน่ะชื่อธรรมดา
อำมาลาล่ะ
อำมาลาล่ะ
มันสละอ่อนบ่ สาคร
คำบอนเออเนาะ
สาครบอก ละอ่อน
ได้สิสละอ่อนกับสละอ่อน ชื่อกับ ส่วนหลายคนสมัยเก่าเพิ่นคือมักตั้งชื่อลูกพัดๆกันเนาะ
สละอ่อนซี่นะ สละอ่อน
รวยแล้วรุ่นบุญบอลก็บอลหวาน
เพราะใช่กะ
ว้าวอีหยัง
ถาวรเพชรสมรพงศ์นครสอนใจ
ชื่อ รวยเลยรุ่นบุญบอลคอนวอนหวาน
ชื่อจริงอะนะอ๋อชื่อเล่น <laughs> ว่ามันเว้าอีหยัง น่ะมันจะเออขึ้นก็เออ ถ่ายคลิปอยู่ในอำสวนมันจะเรื่องมือบ้านนี่เด้มันก็เออ
กินสิเงียบก็เงียบกินสิเออก็เออ
กูประสาทตกใจนิดหน่อยกูสิลบ กูเคยได้อันตกใจแห้งแล้วก็เมื่อยในห้างจริงตะกี้ โอ้ยทางข่าวติดมือยังสิใหญ่อยู่บ่อ๋อ วันเที่ยงนี่กินข้าวอันนึกบ่ได้มีอันแนวกินสุนัขเฒ่ากิน <laughs> ไล่นางเมื่อ <laughs> ข้าวก็บ่เหลือเพราะเม็ดเพราะว่า ซุมอ้ายซุมเอื้อยก็ลงมาแต่บ้านใหม่เด้อ
ฉันก็กินข้าวกันก็ กูแกเข้ามาแล้วก็ขึ้นมานี่เลย
นั่งขึ้นมายังโอดคือบ่ได้ยังก็บ่เข้าไปลบนะ
อืม
กูลบไปแล้วแล้วกูไปลบบัดนี้กูลบเกือบเบิด
อันลบอัน
จนได้กู้มาใหม่
วิดีโอก่อนท่านได้ตัดต่อตัดต่อแล้วไง ไปลบของกูไปจากกูไล่กูขึ้นกูเกือบจะได้
น่ะ นั่นนั่นแน่นอนบัดหมู่ลบให้ไปจากโทษหมู่
อืม
แต่เจ้าของไปบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ้ย
มันลบบ่ได้เนาะฉันลบไปเบิดหมองกูบ่เลยฉันก็บ่ฮู้หมองลบ
น่ะเจ้าของมันลบบ่ได้ บัดหมู่ลบได้ปัญหาหมู่มึงเฮ็ดได้มึง
ลบได้ก็ได้มันสุไปลบไปตัวหมู่ถ่ายมาบ่ทันได้ลง
เอาเฮ้ยก็เบิ่งอยู่ว่ามันคือบ่ได้มีอันรูปตัวอันใหม่มันแต่อันเก่า ไปลบของนางจนเบิดจนน่าสิใจไล่
ดีนะบ่ไปลบ บ่ดีดีนะบ่ไป ลบทางขยะอีก
อืม
ลบถาวรค่ะดีแต่ว่าโทรศัพท์มันเก็บไว้90 วัน
อันตัวใหม่เนี่ยมันยังเก็บไว้มันวะ
อืม
อันเก่าน่ะมันลบสิเบิด อันนี้มันคือเห็ดปวกญี่ปุ่นบอกมันคือเห็ด
แต่ละกูให้โง่โง่โลดค่ะ
ค่ะ
อุตส่าห์ใช้ acting มามันจนเต็มเนาะ
จนแบบว่าโอ้กูจะไปได้ยัง
11 โมงแล้วนะสุ
เฮาหลอกกระโดด เล่นจนเมื่อยเล่นแบบว่า ลืมกดอันนี้บ่ได้สิเป็นตอนนั้นนะใส่หมู่ acting ใหม่
เอาติ้งไหม
ติ้งเฮ็ดอะไร
บอกเฮ้ยติ้งไหมมันก็ได้อยู่แต่มันบอกคือเก่า
มันเมื่อยเลย
อืม
เรียกหมักรอเฮ้ยมันจะเสียงดีอ่ะ แต่เสียงมา น้ำเย็นชดกดกินอยู่ตู้นะคะ น้อง ไปตรวจเบาหวาน ไม่มีนะคะดี คุณยายบอกเป็นเบาหวานแห้ง
เพื่อ ไปหาเกิด
ตรวจน้ำตาล
โดยน้ำตาลในเลือดตัวมันบอกไม่ได้น้ำตาลเลือดตรวจนะเนาะ
เอาไปตรวจอยู่ครัว
ไปตรวจในครัวมันตุ้นมันเต็มตู้แล้วก็
โอ้
กรรมพันธุ์มันก็ กรรมพันธุ์มันเนี่ย มันเป็นยังไง
โรคตับค่ะ มะเร็งตับค่ะ กรรมพันธุ์มะเร็งตับ
ตอนนั้นมีเหรอ
มะเร็งกระเพาะลำไส้ค่ะ
เบาหวานแห้ง
กระเทยเป็นอยู่บ่แม่นติ
บ่ ฉันบ่เป็นเบาหวาน ฉันบ่ได้มักกินหวานนะ มีแต่พ่อฉันมักกินหวานหวาน
พี่น้องเห็นอยู่บ่คะ แซ่บบ่คะ มาเลยมากินนั่น เอาไว้นำกันวะ
เห็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่บ่จ๊ะ
เห็นแต่นางฟ้าสอง
กระพริบ
มันพับตาบ่
พับตาเบิ่งเฮา
โทรศัพท์กับพับตานำ
แต่งตัวบักงามไม่เห็นตีนไก่
ก็ยังสวยคือเก่า
พ่อมึง
คืออย่าบอกคำว่าสวยนะคะ สวยประเสริฐศรีค่ะ แม่ประเสริฐ พ่อประมาณท้องสวย มันจังตรงข้ามซะเหลือเกิน
คุณแม่เหรอ นางประเสริฐ
ก็เลยสวยประเสริฐศรีอิ่มแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าจะทำการแสดงกันแล้วล่ะค่ะ
โอ้ย
พักย่อยอาหารแป๊บหนึ่งแล้วก็จัดแจงอะไรนิดหน่อย เจ๊ศรีก็จะไปสำระพระวรกายนิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็สิเก็บบรรยากาศไว้เท่านี้ก็แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามไลฟ์สดต่อนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ
สวัสดี
ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอาตัวแม่มาสิ ฉันรอ
ถ่ายอยู่ว่าตอบไม่ได้
เธอสวยมาก สวยในปัตตภี
คนงามๆก็งามศักดิ์ศรี
ก่อนลำ
คุณราสตรี เป็นแม่